ประวัติจุฑาวัชร วิวัชรวงศ์ พระโอรส พระองค์โต ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จุฑาวัชร วิวัชรวงศ์ พระนามเดิม หม่อมเจ้าจุฑาวัชร มหิดล หรือท่านชายอ้วน ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นพระราชโอรสพระองค์โต ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประสูติแต่สุจาริณีวิวัชรวงศ์ และเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปัจจุบันพำนักอยู่สหรัฐ โดยสมรสกับริยากอฟ ชาวแซนดิเอโก สหรัฐ ท่านชายจุฑาวัชระมีพระภารดาและพระกนิษฐาร่วมพระมารดาสี่องค์ได้แก่ วัชรเรศรวิวัชรวงศ์ หรือท่านชายอ้น จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ ท่านชายอ่อง วัชรวี วิวัชรวงศ์ หรือท่านชายอิน และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา นอกจากนี้ท่านชายยังมีพระเชษฐภคินีและพระอนุชาต่างพระมารดาอีกสองพระองค์คือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินี สิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร หลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธี ถวายพระเพลิง พระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ด้วยความขัดแย้งในครอบครัว ทำให้หม่อมสุจาริณีมหิดลในขณะนั้น พาพระโอรสธิดาไปประทับยังสหราชอาณาจักร โดยภายหลังพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงดำรงพระอิสริยยศที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงรับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ขณะนั้นทรงดำรงพระยศที่หม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชรมหิดล พระธิดาองค์เล็กมาประทับในไทย ซึ่งในวันที่ สิบสาม มกราคม พศสองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบ มีหนังสือผ่านเอกอัครราชทูตไทยประจำสหราชอาณาจักรเพื่อแจ้งต่อฝ่ายที่เกี่ยวข้องว่าท่านชายทั้งสี่ได้ถูกถอดออกจากสถานะพระราชวงศ์และไม่มีสิทธิ์ในการใช้ฐานันดรหม่อมเจ้าอีกต่อไป ทั้งนี้ได้เปลี่ยนให้ใช้นามสกุลพระราชทานวิวัชรวงศ์แทน อย่างไรก็ตามไม่ปรากฏประกาศการถอดฐานันดรศักดิ์ในราชกิจจานุเบกษาที่โดยปกติแล้วการลาออกและการถอดถอนจากฐานันดรศักดิ์ของเจ้านายชั้นหม่อมเจ้าขึ้นไปจะต้องลงในประกาศในราชกิจจานุเบกษา จุฑาวัชร วิวัชรวงศ์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาการบินและการบำรุงรักษา มหาวิทยาลัยไมอามี่ รัฐฟลอริดา และปริญญาโท สาขาวิทยาศาสตร์การบิน รัฐคอนเนตทิคัต ปัจจุบัน จุฑาวัชร วิวัชรวงศ์ อายุ สี่สิบสาม ปี